สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ JK โน นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินจังหวัดนครนายกนะคะ แปลงนี้นะคะผู้ขายได้ลงรายละเอียดไว้ว่าเป็นที่ดินโฉนดนะคะ เนื้อที่ขนาด สาม ไร่ สิบ ตารางวาค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆ พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ มีห้องพัก สาม ห้อง ห้องครัว หนึ่ง ห้อง ห้องน้ำ สอง ห้อง ห้องเก็บของ หนึ่ง ห้อง มีแท้งน้ำสำรอง เป็นสวนมะยงชิดพร้อมให้ผลผลิตแล้ว และมีบ่อน้ำด้วยนะคะ ทางเข้าค่ะเป็นถนนดิน มีเสาไฟฟ้าเข้าถึงที่ดินนะคะ ภายในสวนติดเป็นไฟโซลาร์เซลล์ทั้งสวนค่ะ และบ่อน้ำด้วยนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล สิบสาม กิโลเมตร อยู่ใกล้น้ำตกสาริกา สิบเจ็ด กิโลเมตร อยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เหมาะสำหรับการทำรีสอร์ท ทำบ้านพักต่างอากาศ ไว้พักผ่อน มีความเป็นส่วนตัว เป็นธรรมชาติ ที่สวยพร้อมบ้านพัก มีบ่อน้ำ อยู่ใกล้เขาใหญ่ด้วย น้ำไฟก็สะดวก แปลงนี้นะคะ ราคา สาม ล้านบาทค่ะ ท่านใดสนใจโทรคุยสอบถามและนัดชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปค่ะ สองช่องทางในการติดต่อผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ